ค่ำมืดตื่นตาก็มาฮอดนะครับ ขอแต่ได้ได้นัดนะครับ อันนี้ก็ ตีสามแล้วนะครับนี่
มีเจ้ามาเอามามาพ่อก็ไม่ ไม่ขาย
อันนี้หม้อต้มข้าวนะครับ ต้มข้าวใส่บอนครับ
ไม่พ่อต้องการ ตอนนี้ได้แล้วสี่สิบแม่ อยู่ในคอกรวม
คอกรวมนี่บ่ครับสี่สิบแม่
เออใช่แล้วตอนนี้เลี้ยงแม่เพิ่มอยู่ ตอนนี้แม่ใหญ่มันยังอยู่
อ๋อ
สิบกว่าแม่
อ๋อครับ
อ่าว่าพ่อจะทำพ่อจะกั้นหมดเลย
ก็ปล่อยเลยบ่ครับ
เออพ่อจะปล่อยในสวน
อ๋อ ปล่อยในสวนใหญ่ใหญ่เลยเนาะครับเนาะ
เออ ไอ้พวกนี้มันไปกวนนมไอ้ตัวเล็ก ฮะ แม่เหมือนกัน เออไม่มันไปกวนนมตัวเล็ก ก็เลย
ไอ้อ้วนครับ หนูเขียนดิ
ตอนนี้ เนี่ยได้ได้ลูกจับมาตอนนี้ลูกหมูยังอยู่สี่สิบ ตอนนี้ พ่อว่าจับชุดนี้พ่อจะไปซื้อว่าให้มัน สามสิบ แม่สาว นี่ก็ที่พ่อเลี้ยงไว้ทำแม่หมู นู่นในนู่น ในนู่นท้องมาแล้ว นู่นเจ็ดแม่ ท้องมาแล้ว
อ้อมอ้อมโพนเลยนะครับเลย
ต้องมากลางวันเพราะ
เที่ยว
ตัวนี้ก็สิให้หมูหมูอยู่ทางในเลยครับ
พ่อมีประสบการณ์
หมูอยู่ทางใน
ถ้าค้าขายกันคุยกันง่ายๆมันก็ค้าขายกันได้เลย
ลงมาดู
ผมต้องเอาความเหงากัน อย่างนี้
อุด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 
เอิ่นก็บ่มาคือเก่า
อุดอุดอุด
เนี่ยอีกอย่าง
นี่บ่คนเลี้ยงหมูนี่นะคนเลี้ยงหมู
อีกสักครึ่งเดือนก็
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงได้บ่นี่
อีกสักเดือนกว่าๆก็มาจับชุดนี้ได้
ให้เลี้ยง
พอนี่แหละอย่างคนเดียว
นะ
พอเลี้ยงคนเดียว
อืม
อีหล่าบ่ได้เลี้ยงบ่
อืม
ฮะ อีหล่าคือบ่ได้เลี้ยงช่วยพ่อ
จับจังจับหมูสีขาวดำจังได้
อุ้ยผลนี้ตอน
แม่นบ่
อันนี้ควรนะ
ฮะ โอน
ได้เลี้ยงจักเทื่อบ่หมูนี่ เอ้า เขาบ่ได้
บ่บ่ได้กดมาเลย
ฮะ
บ่ได้มาเลย
อีหลีนั่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ ต้องกดมันกดได้บ่ หรือความจำเต็มมันน่าจะเต็ม
กดแล้ว
เอาก็เลย อืม
เห็นไหม
อุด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 
อืม
มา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 เดียวก็แต่ว่าคนอื่นเข้าก็ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ จริงต้องมากลางวันนะ
แม่นครับ
นี่มาถ่ายวันนี้ก็ได้นี่ถ่ายพวกอยู่ในโซ่ นี่สองตัวนี้ได้ไหม
ลอยบ่
จะเก็บ
บ่จ่อยแต่ว่ามันได้อยู่แต่ว่ามัน
จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์
บ่รู้ หมู่นี้แม่พันธุ์เบิดบ่ครับนี่
ครับ อุ้ยถ้าว่าจับกันง่ายๆคล่องๆมันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าตามนี้ก็จะเทปูนหมดเลย เดี๋ยวพอขึ้น
อืม
เดี๋ยวรอรอเงินเขาโอนมา ทีแรกว่าเลี้ยงเล่นๆ
มันบ่เล่นแล้วครับ
โอ้
มันก็ได้ขยายขึ้นมาหลายเติบแล้วนี่ครับ
ก็พ่อเลี้ยงสามปีนะ
อืม
พ่อเพิ่งทำสามปี
เลี้ยง เลี้ยงมานี่บ่ครับสามปี
ครับ
อืม
ก็พ่อขึ้นมาอยู่นี่ห้าปีละ แล้วมาอยู่มันไม่รู้จะทำอะไรเลยก็ซื้อหมูมาเลี้ยงนั่นเลย
อืม
เมื่อก่อนทำบ่อกบบ่อปลาบ่ออะไรปึ๊ด
เป็นแนวใดครับม่วนครับ
ทิ้งตังไปเป็นแสนเนาะ
มันบ่ได้บ่หรือจั่งใดครับ
เบื่อ
อืม
เบื่อมันที่มันเอาใจยาก กบก็มันก็ตายเองมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
แต่เราเลี้ยงหมูนี่เรามีความสุขกับมัน แต่ว่าถ้าว่ามันไม่มีลูกหมูเราก็เครียด เราเลยเลี้ยงให้มันเกิดหมุนเวียนไปเลย
อืม
ใช่ไหม
จะให้มีทุกเดือนบ่ครับ
อ่าจะให้มีทุกเดือนเลย
อ๋อ
พอขายรุ่นนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อหัวอาหารมาไว้หมดเลย ใช่ไหม
เอาอาหารมาใส่ลูกเพิ่นสิอยากอ้วน
อ่าเอาหัวอาหารมาใส่เลย
เพราะว่ามันบ่มีแม่มาอยู่นี่นะพ่อเอาอาหารมาใส่ข้างนอก
ฮะอันนี้ก็ให้กินอยู่ให้กินหัวอาหาร นมแล้วก็ผสมลำโอน แล้วก็เอานมกล่องผสม ใส่ไว้เต็มนี่มันก็กินหมดเลย
เพิ่นเอาออกมาอนุบาล
ไม่มันไม่ใช่อนุบาลมันไปแย่งนมไอ้ตัวเล็กกิน
อ๋อ ไป ไปแย่งแม่ แม่ที่มันออกก่อน
ไปออกหลัง
อันนี้อันนี้อะออกหลัง อันนี้คือออกก่อนแล้ว
อ่า
มันไปแย่ง แม่ม่วนที่ตัวน้อยน้อยกิน
อ่าทีนี้เราจำเป็นนะต้องหัดให้มันกินตัวนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ลูกหมูลูกหมูรุ่นเนี้ย ยังยังอยู่สามสิบกว่า
อ๋อ รุ่น รุ่นนี้สามสิบกว่าตัว
อ่ะ
อ๋อ
นั่นนะแม่นั่นแม่ที่พ่อ
โอ้อันนี้ผัก ผักหม
อ่าบักขมบอน
ผักขมบอน บอนต้ม เอา เอามาต้มเลยบ่ครับนี่
ต้มต้ม
อ๋อ
กินดิบไม่กินนะ
อ๋อ
กินอยู่แต่ว่ามันกินไม่เก่งเลยเราก็ต้อง
ไปเอาอยู่ไสคะพ่อปลูกบ่คะหรือว่าไปเอาอยู่ในห้วยอิหยัง
ที่หนองคุยน้อยนู่นแหล้ว
อ๋อ บัดนี้ อั่น เราได้ต้มใส่หยังบ่ครับนี่
ต้มใส่น้ำที่ปลาทูใส่ข้าว
อ๋อ ใส่ ใส่ขี้ปลาทูแล้วก็ใส่ข้าว
อ่าแล้วก็ใส่มัน
อ๋อใส่มันนำ
อันนี้นี่นี่นี่มันมันก็ซื้อมาจาก ไอหัวมันแครอทน่ะ
อ๋อครับ
กับเศษ เศษเศษเศษผลไม้
เศษผลไม้
อ่าพอต้มเสร็จแล้วเราก็เอาเศษต้นไม้ตีลงใส่เลย ผลไม้เศษผลไม้นี่เราไม่ต้อง พอเราจะให้มันเราก็เทใส่ลงในกระบะ
เทใส่ในกระบะ กระบะนี่เราก็จั่งคนแม่นบ่ครับ
อ่า ก็เราเราเราก็พยายามดัดแปลงให้ต้นทุนเราต่ำกว่าเพื่อนให้กับ
อ๋อ
พวกแม่หมู แต่ลูกหมูเราจะพยายามเน้นหัวอาหารนะ ใช่ไหม
คือประหยัดต้นทุน
อ่า
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็ไปทำความเป็ดที่นู่น
เดี๋ยว
ทำฟาร์มเป็ดหลายบ่ครับ
เดี๋ยวค่อยเพิ่มแสงให้
ไม่ยังไม่ได้ไปเอาเป็ดมาที ผมกะว่าจะเลี้ยงเป็ดเป็ดกานี่อย่างเดียวไง
อ๋อ อ๋อ ครับ
จะเพิ่ม
เดียวว่าเราขาดแม่พันธุ์น้อย
แม่พันธุ์อยู่นี่จักตัวครับตอน
แม่พันธุ์ตอนนี้สาม สามสิบห้าตัว
โอ้ สามสิบห้าตัวมันก็หลายเติบเลยเดะครับนี่
มันมันมันยังเกิดเกิดไม่หมดทุกแม่ไง
อ๋อนี่เป็นแม่สาว
มันเป็นแม่สาวอยู่
เอา เอาบอนมานี่มันก็กินดีแหน่เนาะครับ บอนบอนต้มนี่
โอ้โหไม่เหลือ ผมให้ทีหมูสามสิบตัวกระบะปูนนี่ไม่พอ สองกระบะเนี่ย
อ๋อ ให้ทีละสองกระบะนี่แม่นบ่ครับ
เออ
หมูสามสิบกว่าตัวนี่ครับ
เออ
อ๋อ นี่นี่เพิ่นมาแล้วครับ
มาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวอุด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  อุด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  นี่เนี่ยเนี่ยมวยชาติ
อันนี้เป็นคอกปล่อยเลยเนาะครับเนาะ ปล่อยเลย
ก็รวมก็รวมเวลาเราแย่นมเราก็เอาแม่มันมาใส่นี่
อ๋อ
พอเราแย่นมเราเอาแม่มาใส่นี่ แล้วอาทิตย์หนึ่งมันก็จะเชิงมันเอง
อ๋อ สิผสมเอง โดยที่เราบ่ต้องเบิ่งครับ
อ่าก็ เราต้องไปดูเราไม่ต้องไปสนใจมัน
โอ้ มันก็ดีตั่วล่ะครับเนาะ
อ่ะพอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนตัวนี้ท้องท้องสองเดือนได้ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
อ่าเดี๋ยวพอว่านมมันเริ่มเริ่ม
ลงราว
ลงราวเราก็แยกออกมาก็เกิด
อ๋อ ไอเดียดีนะครับนี่
อ่ะ
ผมถือว่าไอเดียดีแรงครับ บ่ต้องไปเฝ้าเลยครับ
อ่าอันนี้ นี่ใส่อาหารก็ใส่ทีเต็มเนี้ยเต็มเนี้ย เต็มเนี้ย สามสี่ยางเนี่ย
อ๋อ
เทใส่ทีถังถังยี่สิบลิตรยี่สิบลิตรยี่สิบลิตร มันก็กินไม่เหลือเดียว ใช่ไหม มันเกมผลไม้ไปมั่งอะไรไปมั่งใช่ไหม
เออบอนบอนนี้เพิ่นกินดีเนาะค่ะ
โอ้ยบอลกินดี
บัดนี้
นี่ผมก็เริ่มทำ
กอง กองนี่สิได้จักมื้อครับนี่
กองนี่วะ
แม่นครับ
ประมาณสามวัน
โอ้สามวันกองบักใหญ่หนึ่งครับ
<laughs>
เดี๋ยวเรานั่งหั่นอย่างเดียวเลยบ่ครับ
ไม่ขวานง่ายเลย เอา ไม่เอาเข่งเอาเข่งตั้งแล้วนะ ตั้งปากเข่งนะเอาตูดมาถึงลองเอาคว่ำหนังสีได้แล้ว
โอ้
ง่าย แป๊บเดียวเข่งเนี่ย
โอ้ เข้าท่าเข้าท่า
แต่ว่าเราแต่ว่าเราต้องนั่งให้ให้ให้ได้ส่วนมันนะ เอามาถึงพาดปากเข่งครับ
อืม ไอเดียดีนะครับ พี่น้องก็ลองนำไปใช้เบิ่งนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุน ถ้าเราประหยัดต้นทุนได้ก็คือการที่เราผลิตลูกหมูออกมา ก็คือจะมี กำไรนะครับ ถ้าเรา เน้นเป็นพวกรำและหัวอาหาร ถ้าเราบ่ใช้ในการลดต้นทุนเราก็สิบ่มี อ่า กำไรแม่นบ่พ่อ
แม่นมันก็เป็นมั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 นก็จะเป็นอะไรที่ ต้นทุนมันสูงอ่ะคุยง่ายๆ ใช่ไหม
อาครับ
เหมือนผมเนี่ยผมมาเลี้ยงผมมาเลี้ยงสามปี ผมมาเลี้ยงสามปีตอนแรกผมมีอยู่ห้าแม่ อันนี้พอลูกหมูเกิดมาเราก็ขายลูกหมูหมด อันนี้เราก็ต้องนั่งรอประมาณอีกสามเดือน แต่ทีนี้เราก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่งว่า เราจะทำยังไงให้มันหมุนเวียนได้ ให้ตัวเงินสัมผัสเข้ามาได้
อืม
ใช่ไหม
แม่นแม่นครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขา
อืม
เราเป็นลูกจ้างตัวเอง ใช่ไหม
แต่ แต่สำหรับพ่อว่าเลี้ยงหมูนี่ คิดว่าดีบ่ครับ ในความในความคิดพ่อนี่
แต่ เลี้ยงที่เนี่ยคือความคิดผมว่ามันไม่มีอะไรมันจะดีกว่าวัวกว่าควาย มันจะดีกว่าวัวกว่าควายเยอะ เยอะตรงไหน เยอะตรงที่ว่าหนึ่งเราสามเดือนสี่เดือนเราได้ทีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าวัวควายเราก็เลี้ยงได้แต่เราต้องคิดว่าเราเป็นเงินเก็บ
อ๋อ
ไอ้ไอ้วัวควายผมก็คิดจะเลี้ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมจะเป็นเป็นเงินเก็บ เงินประจำปี
อ๋อ
อ่า แต่หมูนี่คือเรา เราเราขายได้เรื่อยๆเราก็มีรายได้มาพอได้กินได้ใช้ครอบครัว
อันนี้คือไอเดีย หม้อต้มข้าวนะครับ
ครับ
ซื้อถังกิโลมาสองใบตัดครึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก่ออิฐขึ้นมานะครับ นี่ครับ อ่าเฮ็ดเป็น อ่า ไอเดียในการต้มข้าวนะครับ ข้าวนำเนาะครับเนาะ
ว่าน้ำหอมร้อยกว่าต้น
เป็นหน่วยยังครับ
ยังปลูกได้สองปีกว่า
อันนี้มันก็สิขึ้นขึ้นโครง มันอาจสิบ่ได้หลายตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่หัวอาหารไป ถ้ามันมี
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
กลมกลมแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะครับ
ไม่ก็ไม่แต่ว่าพอชุดนี้
อืม
ได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อหวานไหมหมดไม่ผมซื้อของมาเพียบเลยใช่ไหม
ตัวดำ
ก็
เอาที่ลูกเอาได้ก่อน
หาเลือกเลือกเอา
ตัวดำเนาะ
แม่น
ตัวขาวผม
แม่นได้
ตัวดำผมมัน
ได้
มันน้อยอยู่แต่มันกลมนะ
เออ
อ่าเลือกเอาที่ลูกแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะดักไว้อย่างสวยเลย
อ๋อได้ครับ
อันนี้แต่ว่าเพิ่นกินเก่งแล้ว เจอหัวอาหารจักอาทิตย์หนึ่งก็กลมเบิดแล้วพอ
อ่า
เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งหนูก็จับได้อีกแล้วคือแบบมันโค้งใหญ่แล้ว
อ่า อ่า
แต่ว่าซื้อหัวอาหารมาใส่
เพราะว่าลองลองดูก่อนว่านี่ก็นี่ลูกหมูผมเพิ่งได้ลุงก็ยังทำไม่เสร็จเลย
ในคลิปนี้แม่น้องแก้มกับพามาชมการเลี้ยงหมูป่าหมูดำจากคอกคอกของคุณพ่อเพิ่นนะคะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ได้สองตัวเลย